น็อกซัสคือศูนย์รวมคนแกร่ง แสวงหาคนกล้าและพร้อมยืนหยัด ที่ถูกเรียกมา เพื่อตอบคำถาม ง่ายๆข้อเดียว เจ้าแกร่งพอหรือไม่
ทุกเส้นทางใหม่ดูยิ่งจะพาเราเข้าใกล้กะลียุคบางทีเราน่าจะให้ความสำคัญกับโอกาสที่อุตส่าห์ลอยมาเกยถึงที่
เส้นทางใดก็ล้วนมีเหตุไม่คาดคิด
ก็ใช่แต่นั่นน่ะที่รักมันข้ามขั้นเกินไป แม้สำหรับเรา
พิวโทเวอร์เป็นบทเรียนวลาดิเมียร์หายนะคืบคลานอยู่ตลอดเวลา ในบางช่วงการมาของมันก็จวนตัวกว่าช่วงอื่น ขั้นต่อไปควรอาจหาญขึ้น ภัยมากขึ้น